สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับสภาพงามหนึ่งในร้อยนะครับกับ Nissan Juke นะครับห้าประตู Juke ครับคันนี้ตัวท็อปปี สองพันสิบสี่ ครับ หนึ่งจุดหก วี นะครับคันนี้ Push Start นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับห้าประตูนะครับใครที่ชอบ Juke นะครับมาแล้วครับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทรถสวยมือเดียวป้ายแดงครับไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนนะครับรถสวยสภาพงามมากๆนะครับรับทะเบียนนี้ไปเลยนะครับสองตองเจ็ดนะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับรถโดยรวมสวยครบจบไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพโทรเจรจาโทรสอบถามมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับสวยๆเลยครับสภาพงามมากๆนะครับคันนี้ push start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเครื่องพันหกเกียร์ออโต้นะครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับมาชมได้ทดลองขับได้เลยครับ ภายในสวยๆเลยนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนรถสวยสภาพงามมากๆนะครับคันนี้ ไมล์ประมาณ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นตัวท็อปนะครับรถโดยรวมได้สวยนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับใครหาใช้งานนะครับราคาดีมากๆนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเน้นโทรเจรจาโทรสอบถามขอรูปขอคลิปขอไลน์ได้เลยนะครับรถสภาพสวยๆนะครับฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาจุกนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอยู่ใกล้ไกลโทรเจรจาได้ครับสภาพน่าสนใจสุดๆนะครับเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับสีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับถ้าใครชอบก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในแฟนเพจแฟนคลับนะครับทางการซ่อมบำรุงดูแลและอู่เก่งๆนะครับหรือใครอยากได้เฉพาะข้อมูลแบบเจาะจงของรุ่นก็ลองพิมพ์ว่ารีวิวใน YouTube ดูนะครับก็จะมีรีวิวเฉพาะรุ่นนะครับ มีคนรีวิวเฉพาะรุ่นแบบรายละเอียดเจาะจงแบบเน้นๆเลยนะครับสำหรับผมรีวิวสำหรับการขายก็จะคัดเช็คสภาพตรวจสอบนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับที่แน่นอนคือได้รถสวยๆสภาพดีๆประวัติชัดๆนะครับเน้นโทรเจรจานะครับไม่มีโกหกไม่หมกเม็ดนะครับใครสนใจมาได้ครับนี่ครับคู่มืออยู่ครบนะครับกุญแจรีโมทรถโดยรวมได้สวยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับการันตีไม่มีชนหนักอัดต่อพลิกคว่ำใครสนใจอยากได้ใช้งานเน้นให้โทรเจรจาเน้นให้โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับฝากไว้ด้วยนะครับเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับกับ Nissan Juke Juke ห้าประตูทรงดีสภาพดีราคาดีมากๆนะครับสีขาวเงางามเต็มลำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนรับประกันการโอนสวยมากครับคัน